สวัสดีจ้า วันนี้เจอกับพี่ทองหยอด แน่นอนที่สุดว่า นักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้จากวิชาภาษาไทยอย่างเต็มอิ่ม วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ นิราศภูเขาทองกัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามกันได้เลยจ้า ก่อนที่เราจะศึกษาเรื่องนิราศภูเขาทอง เราต้องรู้ก่อนว่านิราศคืออะไร นิราศคือบทประพันธ์ประเภทหนึ่ง ที่แต่งขึ้นเพื่อบรรยายถึงสภาพการเดินทาง สภาพภูมิประเทศ ตลอดจนรำพึงรำพันถึงการพลัดพราก จากนางอันเป็นที่รัก ในสมัยก่อน การเดินทางค่อนข้างลำบากและใช้เวลานาน จึงมีการประพันธ์บทกวีขึ้น เพื่อคลายเหงา เนื้อหาของคำประพันธ์ประเภทนิราศ มักจะแต่งเป็นเรื่องราวและสถานที่ที่พบเห็น เชื่อมโยงกับความรักของผู้ประพันธ์ ประวัติผู้แต่ง ผู้แต่งนิราศภูเขาทองคือท่านสุนทรภู่ มีฐานันดรเป็นพระสุนทรโวหาร นามเดิมว่าภู่ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ถึงพุทธศักราช 2398 เป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียง ได้รับการยกย่องให้เป็นกวีเอกของโลก และเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2529 องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรม คนที่ 5 เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 200 ปี ซึ่งนับได้ว่าเป็นสามัญชนคนแรกที่ได้รับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผลงานด้านนิราศเมืองแกลง พุทธศักราช 2349 แต่งเมื่อหลังพ้นโทษจากคุกและเดินทางไปหาพ่อที่เมืองแกลง นิราศพระบาท พุทธศักราช 2350 แต่งหลังจากกลับจากเมืองแกลง และต้องตามเสด็จพระองค์เจ้าประถมวงศ์ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีในวันมาฆบูชา นิราศภูเขาทอง ประมาณพุทธศักราช 2371 แต่งโดยสมมติว่าเณรหนูพัดเป็นผู้แต่ง ไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดอยุธยา นิราศสุพรรณ ประมาณพุทธศักราช 2374 แต่งเมื่อครั้งยังบวชอยู่และไปค้นหายาอายุวัฒนะที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผลงานเรื่องเดียวของสุนทรภู่ที่แต่งเป็นโคลง นิราศวัดเจ้าฟ้า ประมาณพุทธศักราช 2375 แต่งเมื่อครั้งยังบวชอยู่ และไปค้นหายาอายุวัฒนะตามลายแทงที่วัดเจ้าฟ้าอากาศ ไม่ปรากฏว่าที่จริงคือวัดใด ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นิราศอิเหนา ไม่ปรากฏ คาดว่าเป็นสมัยรัชกาลที่ 3 แต่งเป็นเนื้อเรื่องอิเหนารำพันถึงนางบุษบา เทพสุนทรศาสตร์ทูลเสนอว่า นิราศดังกล่าวเป็นผลงานของกรมหลวงภูวเนศนรินทรฤทธิ์ รำพันพิลาป พุทธศักราช 2385 แต่งเมื่อครั้งจำพรรษาอยู่ที่วัดเทพธิดาราม แล้วเกิดฝันร้ายว่าชะตาขาด จึงบันทึกความฝันพร้อมรำพันเอาความอาภัพของตัวไว้เป็นรำพันพิลาป จากนั้นจึงลาสิกขาบท นิราศพระประทุม พุทธศักราช 2385 เชื่อว่าแต่งเมื่อหลังจากลาสิกขาบทและเข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปนมัสการพระปฐมเจดีย์ที่เมืองนครชัยศรี นิราศเมืองเพชร พุทธศักราช 2388 แต่งเมื่อเข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เชื่อว่าไปธุระราชการใดอย่างหนึ่ง ในนิราศเรื่องนี้มีฉบับค้นพบเนื้อหาเพิ่มเติม ซึ่งอาจารย์ล้อม เพ็งแก้วเชื่อว่า บรรพบุรุษฝ่ายมารดาของสุนทรภู่เป็นชาวเมืองเพชรบุรี ด้านนิทาน 1 เรื่องโคบุตร 2 พระอภัยมณี 3 พระชัยสุริยา 4 ลักษณวงศ์ และ 5 สิงหไคลภพ ด้านสุภาษิต 1. สวัสดิรักษา 2. เพลงยาวถวายโอวาท 3. สุภาษิตสอนหญิง บทละครพูด มีการประพันธ์ไว้เพียงเรื่องเดียวคือ อภัยนุราช ซึ่งเขียนขึ้นในรัชสมัยที่ 4 เพื่อถวายพระองค์เจ้าดวงประภา พระธิดาในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อไปเรามาดูที่มาของเรื่อง นิราศภูเขาทอง เป็นวรรณคดีประเภทนิราศ ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ว่าเป็นนิราศเรื่องที่ดีที่สุดของสุนทรภู่ ท่านแต่งขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเล่าถึงการเดินทางจากวัดราชบูรณะ เพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อเดือน 11 ปีพุทธศักราช 2373 ลักษณะคำประพันธ์ นิราศภูเขาทองแต่งด้วยกลอนนิราศ มีจำนวนทั้งหมด 88 บท โดยกลอนนิราศมีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพ แตกต่างตรงที่กลอนนิราศจะขึ้นต้นด้วยวรรครับ และจบด้วยวรรคส่ง คำสุดท้ายจะจบลงด้วยคำว่า เอย คำประพันธ์มีความไพเราะเรียบง่าย ใช้ภาษาเข้าใจง่าย บรรยายถึงความรู้สึกได้ดี และเล่าถึงสภาพเส้นทางที่เดินทาง โดยมักจะเปรียบเทียบชีวิตและโชคชะตาของตนกับธรรมชาติรอบข้างที่เดินทางผ่าน ต่อไปมาเรียนรู้ในเรื่องของจุดมุ่งหมาย สุนทรภู่แต่งนิราศภูเขาทองขึ้น เพื่อพรรณนาชมความงามของสถานที่ต่างๆ และสอดคล้องกับนางรำพึงรำพันถึงนางอันเป็นที่รัก ต่างที่ตนได้พบเห็น ระหว่างเดินทางไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทอง โดยใช้เรือแจวล่องตามลำน้ำเจ้าพระยาที่ผ่านบรมราชวัง วรรณศิลป์ในนิราศภูเขาทอง จะพูดถึงวรรณคดีในนิราศภูเขาทองได้มีการยอมรับจากผู้อ่านว่ามีความงามด้านวรรณศิลป์ จากการสรรคำที่ไพเราะ โดยเฉพาะการเล่นสัมผัสใน ทั้งสัมผัสพยัญชนะและสัมผัสสระ มีความหมายลึกซึ้งกินใจ และมีการใช้คำเพื่อสร้างจินตนาการ โดยใช้ถ้อยคำที่เรียบง่าย ทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คงเพลิดเพลินไปกับการล่องเรือแจวของท่านสุนทรภู่กันใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ พี่ทองหยอดมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำกันด้วยจ้า ส่วนวันนี้พี่ทองหยอดขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ